ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือ เรือนพยาบาล
พลังที่เรียกว่าฮาคิน่ะต้องเป็นหนึ่งในนั้นไม่ผิดแน่นะ
เอ๊ะ
พลังคงตื่นขึ้นมาเพราะความช็อกที่ได้รับในสนามรบ โดยปกติพลังจะตื่นขึ้นได้เนี่ยต้องผ่านการฝึกฝนอย่างโชกโชน
ฮาคิ นี่น่ะเหรอ
ทหารเรือระดับพลเรือโทขึ้นไปควบคุมพลังนี้กันได้ทุกคนแหละ
จริงดิ
โอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ย
โอ้ย
เจ็บตับหมอเจ็บตับ ช่วยด้วย
โอ้โหแหมดีเนาะ
ว้า วโอ้
ผมสัมผัสตัวตนของคนอื่นได้มากไป จนสงบใจไม่ได้เลย
พวกเธอเป็นลูกศิษย์ของกาบสินะให้หมอนั่นสอนซะละกัน
เฮ้ยคุณหมอ ฉันจะไล่ตามหมอนี่ทันไหมเนี่ย
จะไปรู้ได้ไง
เฮ้ย บ้าเอ้ยแบบนี้ก็เหมือนนายแซงฉันไปก้าวหนึ่งเลยไม่ใช่เหรอ
ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เฮ้ย
แต่นี่มันยังไงกันรู้สึกเหมือนตัวเองต่างไปจากเมื่อก่อนเลย บางที ถ้าเราพยายาม เราจะเก่งขึ้นไปได้มากกว่านี้ไหมนะ เก่งกว่าตอนนี้มากกว่านี้ยิ่งกว่านี้ จนเก่งเท่าเขาคนนั้น